สวัสดีครับ กลับมาเจาะลึกข้อมูลน่าสนใจกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องผลประกอบการครึ่งปีแรก สองพันยี่สิบห้า ของ TISCO หรือบมจ TISCO Financial Group
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ข้อมูลนี้สดๆ ร้อนๆ เลยนะครับ มาจาก SET Opportunity Day ล่าสุดที่ TISCO เขาไปให้ข้อมูลนักลงทุนเองเลย
ใช่ค่ะ เป็นข้อมูลตรงจากบริษัทเลย
หน้าที่ของเราวันนี้ก็คือเอ่อกลั่นกรองประเด็นสำคัญออกมา ให้เห็นภาพรวมกันชัดๆนะครับ ทั้งสถานการณ์เงินกลยุทธ์ แล้วก็ความท้าทายที่ TISCO กำลังเจออยู่
ตามที่เขาเล่ามาเลยนะคะ
ใช่ครับ คือมีจุดที่เอ่อสะดุดตานิดหน่อยตั้งแต่แรกเลย สินเชื่อรวมเหมือนจะยังโตได้นะ แต่กำไรสุทธิกลับลดลงประมาณ ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์
อืม ลดลงนิดหน่อย
ครับ มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ในครึ่งปีแรกนี้ เดี๋ยวเรามาหาคำตอบกันครับ เริ่มที่ภาพรวมก่อนเลยครับกำไรสุทธิที่ว่าลดลง ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์เทียบกับปีก่อนหน้า อันนี้มันสะท้อนอะไรบ้างครับ
ค่ะ ตัวกำไรที่ลดลงเนี่ยก็มาจาก สอง ส่วนหลักๆ เลยนะคะ คือ หนึ่ง รายได้จากการดำเนินงานโดยรวมอะค่ะ ลดไป หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์แล้วก็ สอง คือค่าใช้จ่ายตั้งสำรองอะค่ะ หรือที่เราเรียก อี ซี แอล นะคะ เพิ่มขึ้นค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
อ๋อโอเค งั้นขอขยายความเรื่องรายได้ก่อนครับ ที่ลด หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์นี้มาจากส่วนไหนเป็นพิเศษครับ
ค่ะ รายได้หลักๆ ก็มี สอง กลุ่มนะคะ กลุ่มแรกคือ รายได้ดอกเบี้ยสุทธิหรือ เอ็น ไอ ไอ
ครับ เอ็น ไอ ไอ
ส่วนต่างดอกเบี้ยรับจ่ายนี่แหละค่ะ ส่วนนี้ลดลง หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ปัจจัยสำคัญเลยก็คือ การที่แบงก์ชาติเอ่อลดดอกเบี้ยนโยบายลงมา สี่ ครั้งติดเลยนะ จากสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์เหลือ
อืมฮึ
หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์
โหลดเยอะเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ มันก็กดดันรายได้ดอกเบี้ยโดยตรงเลย แล้วก็มีบวกผลกระทบจากมาตรการคุณสู้เราช่วยด้วยที่ TISCO ช่วยลดดอกเบี้ยให้ลูกหนี้รายย่อย เอส เอ็ม อี สาม ปี อันนี้ก็มีส่วนกดดันยิวเหมือนกันค่ะ
อือหือแล้วอีกส่วนล่ะครับ non เอ็น เอ็น ไอ
ส่วนรายได้ที่ไม่ใช่ดอกเบี้ยหรือ non เอ็น ไอ ไอ พวกค่า fee กำไรลงทุนต่างๆ อันนี้ก็ลดลง หนึ่งจุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์นะคะ หลักๆ เลยมาจากกำไรจากเงินลงทุนที่ต้อง mark to market นะคะ มันลดลงไปเยอะเลย แล้วก็รายได้จากฝั่งตลาดทุน พวก brokerage หรือ ไอ บี
อ๋อ วานิชธนกิจ
ใช่ค่ะ ปีนี้มันไม่มีดีล ไอ พี โอ ใหญ่ ๆ เหมือนปีก่อนมาช่วยไงคะ ก็เลยซบเซาลงไป
แสดงว่าโครงสร้างรายได้โดยรวมๆ ก็ยังเอ่อพึ่ง เอ็น ไอ ไอ เป็นหลักอยู่
ใช่ค่ะ สัดส่วนหนึ่งใกล้เคียงเดิมเลย คือ เอ็น ไอ ไอ ยังเป็นแหล่งหลักประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ครับ
ส่วนอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ก็เป็น non เอ็น ไอ ไอ ซึ่งในกลุ่มนี้ตัวสำคัญสำคัญก็มี Bancassurance ขายประกันผ่านแบงก์ประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์แล้วก็ธุรกิจตลาดทุนอีกราวๆ สิบสองเปอร์เซ็นต์ค่ะ
โอเค ทีนี้มาดูฝั่งค่าใช้จ่ายบ้าง เห็นบอกว่าค่าใช้จ่ายดำเนินงานจริง ๆ ลดลง แต่ อี ซี แอล เพิ่มเยอะ ตรงนี้มันยังไงครับ
ค่ะ ตรงนี้น่าสนใจคือค่าใช้จ่ายดำเนินงานจริง ๆ ลดลง สี่เปอร์เซ็นต์นะคะ แสดงว่าเขาคุมค่าใช้จ่ายได้ดี
อืม
แต่ตัวที่เพิ่มขึ้นชัด ๆ เลยคือ อี ซี แอล หรือค่าใช้จ่ายสำรองเนี่ยแหละค่ะ จากประมาณ หกร้อยแปดสิบ ล้านในครึ่งปีก่อน มาเป็น เก้าร้อยสี่สิบสี่ ล้านในครึ่งปีนี้
โอ้โห เพิ่มขึ้นเยอะเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ ทำให้ Credit Cost หรืออัตราส่วนค่าเผื่อหนี้สูญต่อสินเชื่อรวมเนี่ย เพิ่มจาก ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์เป็น ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์
แล้วทำไมถึงเพิ่มขึ้นเยอะขนาดนั้นครับ
คือทาง TISCO เขาอธิบายว่าการเพิ่มขึ้นนี้มันเป็นไปตามแผนนะคะ คือเป็นการปรับระดับการตั้งสำรองกลับสู่ภาวะปกติ หรือที่เขาเรียกว่า normalization
อ๋อ normalization
ใช่ค่ะ เพราะช่วงหลังโควิดเนี่ยเขาเคยตั้งสำรองต่ำกว่าปกติ เพราะมีสำรองส่วนเกินหรือ excess reserve อยู่เยอะพอสมควร การปรับกลับมาตั้งสูงขึ้น ก็ส่วนหนึ่งเพื่อรองรับกลยุทธ์ที่ TISCO กำลังเอ่อขยับไปเน้นสินเชื่อกลุ่ม High Yield มากขึ้น
พวกที่ผลตอบแทนสูงแต่ก็เสี่ยงสูงขึ้นด้วย
ถูกต้องค่ะ พอเสี่ยงสูงขึ้นก็ต้องเตรียมสำรองไว้มากขึ้น การตั้งสำรองที่เพิ่มขึ้นเนี่ยแหละค่ะ เป็นอีกปัจจัยสำคัญเลยที่กดดันกำไร แล้วก็ส่งผลให้ อาร์ โอ เอ อี ลดลงมาอยู่ที่ สิบห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ในครึ่งปีแรกนี้
เข้าใจแล้วครับ แสดงว่ากำไรที่ลดลงส่วนหนึ่งก็มาจากการเตรียมพร้อมรับความเสี่ยงในอนาคตด้วย
ประมาณนั้นเลยค่ะ
โอเค งั้นเราไปดูพอร์ตสินเชื่อกันต่อเลย สินเชื่อรวมยังโตได้ หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ วาย ที ดี ยอดรวม สองร้อยสามสิบห้าจุดห้า พันล้านบาท ใครเป็นพระเอกรอบนี้ครับ
พระเอกหลักของครึ่งปีแรกนี้ชัดเจนเลยค่ะ คือสินเชื่อธุรกิจขนาดใหญ่ หรือ corporate loans
อ๋อ สินเชื่อองค์กร
ใช่ค่ะ กลุ่มนี้โตถึง เจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ วาย ที ดี เลย โดย TISCO ก็ยังใช้ความเชี่ยวชาญเดิมๆนะคะ เน้นไปที่กลุ่มอสังหาริมทรัพย์ กับกลุ่มโรงไฟฟ้าเป็นหลัก
การที่ corporate loans โตเยอะขนาดนี้มันทำให้สัดส่วนพอร์ตสินเชื่อเปลี่ยนไปมากไหมครับ
ก็เปลี่ยนบ้างค่ะ แต่หลักๆ แล้วน้ำหนักก็ยังอยู่ที่สินเชื่อรายย่อยหรือ Retail นะคะ ยังคิดเป็นประมาณ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์หรือ สอง ใน สาม ของพอร์ตทั้งหมดเลย
สองใน สาม ก็ยังเยอะอยู่
เยอะค่ะ ในกลุ่ม retail นี้ สินเชื่อเช่าซื้อรถยนต์หรือ Hire Purchase ก็ยังใหญ่สุด สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ของพอร์ตทั้งหมด ส่วนสินเชื่อจำนำทะเบียนรถสมหวังเงินสั่งได้ ก็ค่อยๆ เพิ่มสัดส่วนขึ้นมาเป็น สิบแปดเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะ ส่วน corporate loans ที่โตดี สัดส่วนก็ขยับขึ้นมาเป็น ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์แล้วก็ เอส เอ็ม อี อยู่ที่ประมาณ ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ค่ะ
งั้นขอเจาะที่ Retail อีกนิดครับ มีอะไรน่าสนใจบ้าง โดยเฉพาะเช่าซื้อรถยนต์ที่ดูเหมือนจะเอ่อชะลอชะลอไป
ใช่ค่ะ ภาพรวม retail ทั้งหมดเนี่ย ลดลงเล็กน้อย ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ วาย ที ดี สาเหตุหลักก็มาจากเช่าซื้อรถยนต์ใหม่เนี่ยแหละค่ะ ที่ชะลอตามยอดขายรถในประเทศเลย ครึ่งปีแรกติดลบไป หนึ่ง จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ตลาดรถไม่ค่อยดีนะ
ใช่ค่ะ แต่แต่ก็เริ่มมีสัญญาณบวกให้เห็นบ้างนะคะ ในช่วง สองถึงสาม เดือนหลัง ที่ยอดขายรถยนต์นั่งเริ่มฟื้นตัวขึ้นมาหน่อยทำให้สินเชื่อเช่าซื้อรถใหม่ของ TISCO ก็เริ่มเอ่อกระเตื้องขึ้นมาบ้าง
แล้วตัวไหนที่ยังโตได้ดีในกลุ่ม retail ครับ
กลับเป็นสินเชื่อเช่าซื้อรถมือสองค่ะ กับสินเชื่อเช่าซื้อรถมอเตอร์ไซค์สองตัวนี้ยังโตได้ดีอยู่ ซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งของกลยุทธ์ขยายพอร์ต High Yield ของ TISCO ที่เราคุยกันไปนะคะ
อ๋อ เชื่อมโยงกัน
ใช่ค่ะ ส่วนสินเชื่อ เอส เอ็ม อี ที่ลดลง สามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ วาย ที ดี อันนี้ส่วนใหญ่กระทบจากกลุ่มดีลเลอร์รถยนต์ ซึ่งก็มาจากตลาดรถซบเซานะคะค่ะ
มาถึงสมหวังเงินสั่งได้หรือจำนำทะเบียน อันเนี้ยน่าสนใจมาก เห็นว่ายังโตนะ แต่โตช้าลงแบบเยอะมาก
ใช่ค่ะ ชะลอลงเยอะเลย
ทำไมเขาถึงเหยียบเบรกเกือบจะทันทีเลยล่ะครับ
อันนี้เป็นการตัดสินใจเชิงกลยุทธ์ของ TISCO เองเลยค่ะ เขาบอกว่าเพิ่มความระมัดระวังในการปล่อยสินเชื่อใหม่ในกลุ่มนี้มากขึ้น
เพราะอะไรครับ
เพราะเขามองว่าภาวะหนี้ครัวเรือนโดยรวมมันยังเปราะบางอยู่มาก แล้วก็ประกอบกับข้อมูลภายในของเขาเองด้วย ที่เริ่มเห็นสัญญาณว่าถ้ายังเร่งปล่อยสินเชื่อเนี่ยอัตราเดิมเนี่ย เอ็น พี แอล หรือหนี้เสียในพอร์ตนี้อาจจะเพิ่มขึ้นเร็วเกินไปจนคุมไม่อยู่
อ๋อ กลัว เอ็น พี แอล พุ่ง
ใช่ค่ะ ก็เลยเลือกที่จะชะลอการเติบโตลงก่อน เพื่อรักษาคุณภาพสินทรัพย์ไว้ก่อน
แล้วตอนนี้เน้นอะไรแทนครับ ถ้าไม่เร่งโต
การเติบโตตอนนี้ก็เลยเน้นไปที่การเพิ่มประสิทธิภาพสาขาเดิมที่มีอยู่ แปดร้อยแปด สาขามากกว่า การเปิดสาขาใหม่เพื่อคุมต้นทุนด้วย แต่เขาก็บอกนะคะว่าตอนนี้เริ่มเห็นสัญญาณคุณภาพสินทรัพย์ในพอร์ตสมหวังเริ่มนิ่ง ๆ ขึ้นแล้ว ก็อาจจะกลับมาเร่งโตได้อีกครั้งเมื่อสถานการณ์มันเหมาะสมสม แล้วก็มั่นใจมากขึ้นค่ะ
เอ๊ะ แต่เมื่อกี้บอกว่า TISCO ยังเดินหน้าสินเชื่อรถมือสองกับมอเตอร์ไซค์ที่เราถือว่าเสี่ยงสูงเหมือนกัน แต่กลับแตะเบรกสมหวัง เพราะกลัว เอ็น พี แอล มันดูขัดขัดๆกันไหมครับ หรือมีเหตุผลอะไรต่างกัน
เป็นคำถามที่ดีเลยค่ะ ต้องมองแยกกันนิดนึงนะคะสำหรับรถมือสอง used car ที่ TISCO ยังโตได้เนี่ย ส่วนหนึ่งเพราะพอร์ตเดิมเขาเล็กมากค่ะ แค่ราวๆหมื่นล้านต้นๆ หรือ ห้าเปอร์เซ็นต์ของสินเชื่อรวมเอง
อ๋อ ฐานยังเล็ก
ใช่ค่ะ การเติบโตที่เห็นมันเลยมาจากฐานที่ต่ำ แล้วก็เป็นการโตแบบค่อยเป็นค่อยไปมากๆ เขาเลือกปล่อยเฉพาะกลุ่มลูกค้าหรือประเภทรถที่มั่นใจจริง ๆ เรียกว่า selective growth นะคะ ในช่วงที่ตลาดราคารถมือสองมันผันผวน ซึ่งผู้เล่นรายใหญ่อาจจะเจ็บตัวหนักกว่าเขา
แล้วมอเตอร์ไซค์ล่ะครับ
ส่วนมอเตอร์ไซค์ TISCO เขาปรับตัวกับเรื่อง rate cap หรือเพดานดอกเบี้ยใหม่ ที่ออกมาปีก่อนได้ค่อนข้างเร็วค่ะ มีการปรับเกณฑ์การอนุมัติสินเชื่อให้รัดกุมขึ้น ในขณะที่คู่แข่งบางรายอาจจะยังเน้นทำโปรโมชั่นแรงๆ เพื่อดึงลูกค้าอยู่ทำให้คุณภาพสินทรัพย์ของพอร์ตมอเตอร์ไซค์ของ TISCO ดีขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ยังโตต่อไปได้
อ๋อ เข้าใจละ คือกลยุทธ์มันต่างกันไปในแต่ละตัวสินเชื่อ
ใช่ต้องค่ะ เลือกใช้กลยุทธ์ตามสถานการณ์ของแต่ละผลิตภัณฑ์เลย
แล้วฝั่งเงินทุนล่ะครับ การระดมทุนต่างๆ สอดคล้องกับสินเชื่อที่โต หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ไหม
สอดคล้องกันดีเลยค่ะ ด้านเงินฝากและเงินกู้ยืมก็โต หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ Y T D เท่ากับสินเชื่อเป๊ะเลย ยอดรวมอยู่ที่ สองร้อยสิบห้า พันล้านบาท โครงสร้างเงินทุนส่วนใหญ่ก็ยังมาจากเงินฝากประจำหรือ Term Deposit ถึง แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์
โห เยอะมาก
ค่ะ ส่วนเงินฝากออมทรัพย์กระแสรายวัน หรือ CASA ที่ปกติจะต้นทุนต่ำกว่ามีสัดส่วนแค่ สิบสามจุดหกเปอร์เซ็นต์เอง
ต้นทุนการเงินเป็นยังไงบ้างครับ ช่วงดอกเบี้ยขาลงแบบนี้
Cost of Funds ก็ปรับลดลงตามทิศทางดอกเบี้ยนโยบายนะคะ แต่คือโดยธรรมชาติแล้วเนี่ย การลดดอกเบี้ยเงินฝากประจำมันมักจะช้ากว่าการลดของดอกเบี้ยเงินกู้อยู่แล้ว
ใช่ใช่มันต้องรอครบกำหนด
ใช่ค่ะ และยิ่งยิวฝั่งสินเชื่อเองก็โดนกดดันจากโครงการคุณสู้เราช่วยด้วย มันก็เลยทำให้ส่วนต่างดอกเบี้ยหรือ NIM กับ spread เนี่ยถูกบีบตัวลงในช่วงแรก ๆ ของการลดดอกเบี้ยค่ะ
ครับผม จากที่คุยกันมาทั้งเรื่องตั้งสำรองเพิ่ม ชะลอสินเชื่อบางตัวเพราะกังวล เอ็น พี แอล มันก็พามาถึงคำถามว่า แล้วภาพรวมคุณภาพสินทรัพย์จริง ๆ ของ TISCO ตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ เอ็น พี แอล โดยรวมเป็นไง
ตัวเลข เอ็น พี แอล ณ สิ้นไตรมาส สอง นะคะ อยู่ที่ ห้าจุดหกเจ็ด พันล้านบาท เพิ่มขึ้นเล็กน้อยประมาณ เจ็ดสิบเจ็ด ล้านบาทจากสิ้นปีก่อน
เพิ่มนิดเดียว
ค่ะ คิดเป็น เอ็น พี แอล ratio ที่ สองจุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ซึ่งการเพิ่มขึ้นนี้ก็สะท้อนภาวะเศรษฐกิจที่ยังเปราะบาง แล้วก็ปัญหาหนี้ครัวเรือนที่สูงอยู่นะคะ
แต่ TISCO เขามั่นใจว่าคุมอยู่
เขาเน้นย้ำเลยค่ะว่าเขามีนโยบายระมัดระวังในการปล่อยสินเชื่อใหม่นะ มีการติดตามทวงหนี้ใกล้ชิดขึ้น แล้วก็ให้ความช่วยเหลือลูกหนี้อย่างตรงจุดทั้งมาตรการของตัวเอง แล้วก็ที่ทำกับแบงก์ชาติทำให้ เอ็น พี แอล ที่เพิ่มขึ้นเนี่ยยังอยู่ในระดับที่เขาคาดการไว้ แล้วก็บริหารจัดการได้อยู่ บวกกับการที่ยังตั้งสำรองเพียงพอทำให้ coverage ratio หรืออัตราส่วนเงินสำรองต่อ เอ็น พี แอล ยังสูงถึง หนึ่งร้อยห้าสิบสี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ถือว่ายังแข็งแกร่งค่ะ
แล้วความแข็งแกร่งของเงินกองทุนโดยรวมล่ะครับ เพียงพอรับความเสี่ยงต่างๆไหม
ยังแข็งแกร่งมากค่ะ ตัว บี ไอ เอส ratio หรืออัตราส่วนเงินกองทุนต่อสินทรัพย์เสี่ยงอยู่ที่ ยี่สิบจุดหกเปอร์เซ็นต์
สูงกว่าเกณฑ์เยอะเลย
ใช่ค่ะ แล้วก็ Tier วัน Capital Ratio อยู่ที่ สิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ทั้งสองตัวยังสูงกว่าเกณฑ์ขั้นต่ำของแบงก์ชาติเยอะมาก แสดงว่า TISCO ยังมีกันชนรองรับความเสี่ยงต่างๆ ได้สบาย ๆ เลยค่ะ
โอเค งั้นมองไปข้างหน้ากันบ้าง TISCO คาดการณ์ทิศทางดอกเบี้ย แล้วก็วางกลยุทธ์การเติบโตไว้อย่างไรครับ
TISCO คาดว่าน่าจะมีการลดดอกเบี้ยนโยบายลงอีก สอง ครั้งนะคะ รวมๆประมาณ ศูนย์จุด ห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ภายในช่วงสิ้นปีนี้ถึงต้นปีหน้า
อีก ศูนย์จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะ ส่วนจะลดครั้งที่ สาม หรือเปล่า อันนี้ยังไม่แน่ ต้องดูเงินเฟ้อกับเศรษฐกิจสหรัฐประกอบค่ะ
แล้วการลดดอกเบี้ยนี่ดีกับ TISCO ไหมครับ
ปกติแล้วการลดดอกเบี้ยนโยบายมักจะเป็นผลดีกับ TISCO อยู่บ้างนะคะ เพราะเขายังมีพอร์ตสินเชื่อที่เป็น fixed rate หรือดอกเบี้ยคงที่อยู่ประมาณ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของพอร์ตทั้งหมด
อ๋อ ยังเยอะอยู่
ถึงแม้สัดส่วนจะลดลงจากเดิมที่เคยสูงถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ก็ตาม แต่ก็ยังเป็นส่วนใหญ่ค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ พอ cost of funds หรือต้นทุนเงินฝากมันลดลงตามดอกเบี้ยนโยบาย แต่รายได้จากสินเชื่อ fixed rate มันยังไม่ลดตามทันทันที
อ่ะฮะ ก็จะช่วยหนุน spread
ใช่ค่ะ มันก็จะช่วยหนุนให้ spread กว้างขึ้นได้ชั่วคราว TISCO ประเมินคร่าวๆว่าทุกๆ ศูนย์จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ที่ดอกเบี้ยนโยบายลดลงอาจจะช่วยเพิ่ม spread ได้ราวๆ ศูนย์จุดสองศูนย์ ถึง ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ในระยะยาว แต่ก็ต้องไม่ลืมปัจจัยอื่นที่อาจจะหักลบกันไปเช่น ผลกระทบจากโครงการคุณสู้เราช่วยที่ยังกดดันยิวอยู่นะคะ
แล้วกลยุทธ์การเติบโตจากนี้ไปล่ะครับ จะเน้นทางไหนเป็นพิเศษ
ยังคงเป็นการผสมผสานกันค่ะ คือยังเดินหน้าขยายพอร์ตสินเชื่อไปกลุ่ม High Yield อย่างระมัดระวังเหมือนเดิม โดย Corporate Loans น่าจะยังโตได้ดีจากความเชี่ยวชาญของเขา ส่วน Retail อาจจะเริ่มเห็นการฟื้นตัวได้ ถ้าตลาดรถยนต์ใหม่มันผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วจริง ๆ ซึ่งก็เริ่มมีสัญญาณให้ลุ้นอยู่บ้างนะคะ
แล้วรายได้ค่าธรรมเนียมล่ะครับ
อันนี้ก็สำคัญค่ะ เขาพยายามสร้างรายได้ non NII ให้มากขึ้น โดยเฉพาะจากธุรกิจจัดการกองทุนหรือ asset management
อ๋อ ที่เขาเป็นเบอร์หนึ่ง Provident Fund
ใช่เลยค่ะ อันนั้นจุดแข็งเขาเลย แล้วก็มี Bancassurance ที่กำลังฟื้นตัว รวมถึงธุรกิจ Wealth Management ที่จะเน้นการให้คำปรึกษาแบบองค์รวมหรือ Holistic Advisory
Holistic Advisory
ค่ะ คือดูแลหมดเลยทั้งลงทุนประกันวางแผนเกษียณ โดยใช้ประโยชน์จากฐานลูกค้าเดิมกลุ่ม Provident Fund ที่มีความสัมพันธ์ที่ดีอยู่แล้วมาต่อยอดค่ะ
น่าสนใจครับ มีประเด็นอื่นๆอีกไหมครับ จากการให้ข้อมูลครั้งนี้ เช่นเรื่องคนเรื่องกฎเกณฑ์อะไรใหม่
มีพูดถึงจำนวนพนักงานค่ะ ที่ลดลงเล็กน้อยประมาณ ร้อยหกสิบ คน ยอดรวมอยู่ที่ ห้าพันหกร้อยสามสิบ คน
ๆ ลดเยอะไหมครับนี่
เขาบอกว่าไม่ได้มีโครงการให้ลาออกโดยตรงนะคะ แต่เป็นการลดลงตามธรรมชาติหรือ attrition คือคนลาออกเกษียณไป แล้วอาจจะไม่ได้จ้างคนใหม่ทดแทนทุกตำแหน่ง
แบบ selective replacement
ประมาณนั้นค่ะ เพราะการเติบโตของธุรกิจมันชะลอลงกว่าแผนเดิมที่เคยวางไว้ โดยเฉพาะแผนขยายสาขาสมหวัง ที่เคยจะทำเยอะๆ ตอนนี้ก็ชะลอลง จำนวนสาขารวมก็เลยคงที่อยู่ที่ แปดร้อยหกสิบ แห่งค่ะ สมหวัง แปดร้อยแปด ธนาคาร ห้าสิบสอง
แล้วเรื่องกฎเกณฑ์ใหม่ๆ มีอะไรกระทบไหมครับ อย่างเรื่อง flat rate ที่กำลังจะเลิกใช้
อ๋อ ประเด็นเรื่องยกเลิก flat rate สำหรับเช่าซื้อ TISCO มองว่าไม่มีผลกระทบต่อธุรกิจมากนักค่ะ เพราะจริงๆ เขาก็คำนวณ effective rate ภายในอยู่แล้ว แต่ก็เห็นด้วยในเชิงสังคมนะคะ ว่าการสื่อสารด้วย effective rate มันจะช่วยให้ผู้กู้เข้าใจภาระดอกเบี้ยจริง ๆ ได้ดีขึ้น
ขอขยี้เรื่องคุณสู้เราช่วยอีกนิดครับ ผลกระทบ สรุปแล้วมันกระทบ TISCO มากน้อยแค่ไหนในเชิงตัวเลข
จากข้อมูลที่เขาให้มานะคะ มีลูกหนี้เข้าเกณฑ์โครงการนี้ประมาณแสนล้านบาท แต่ที่เข้าร่วมจริงณปัจจุบันเนี่ยประมาณ สี่พัน ล้านบาทเอง
อ้าว ไม่เยอะนี่ครับ ไม่ถึง สองเปอร์เซ็นต์ของสินเชื่อรวม
ใช่ค่ะ ถือว่าไม่เยอะผลกระทบตรงๆ คือ TISCO ลดดอกเบี้ยให้ลูกค้ากลุ่มนี้ไปราวๆ เกือบ สี่ร้อย ล้านบาทในปีนี้ แต่ก็จะได้รับเงินชดเชยจากกองทุน เอฟ ไอ ดี เอฟ ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาท หรือราวๆ สี่สิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อ มีชดเชยให้
ค่ะทำให้ TISCO ต้องรับภาระเองจริง ๆ ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์หรือ สองร้อยห้าสิบ ล้านบาท แต่มันก็มีผลดีทางอ้อมเหมือนกันนะ คือลูกค้ากลุ่มนี้มีคุณภาพสินเชื่อที่ดีขึ้น ซึ่งมันก็ช่วยลดภาระการตั้งสำรองของ TISCO ลงได้เหมือนกัน
อ๋อ หักลบกันไป
ใช่ค่ะ ดังนั้นถ้ามองภาพรวมสุทธิในปีนี้ ผลกระทบทางการเงินจากโครงการนี้ก็น่าจะค่อนข้างเป็นกลาง คือไม่ได้บวกหรือลบมากนัก แต่ถือว่าเป็นการช่วยเหลือที่เอ่อ win-win กันทุกฝ่ายค่ะ
ชัดเจนเลยครับ งั้นเรามาสรุปประเด็นสำคัญสำคัญจากข้อมูลผลประกอบการครึ่งปีแรก สองพันยี่สิบห้า ของ TISCO กันหน่อยนะครับ ภาพที่เห็นก็คือ TISCO กำลังบริหารธุรกิจท่ามกลางความท้าทายเยอะเลย ทั้งดอกเบี้ยขาลง เศรษฐกิจเปราะบาง
ค่ะ
มีการคุมค่าใช้จ่ายได้ดีนะ แต่ก็ต้องตั้งสำรองเพิ่มขึ้นเพื่อรองรับความเสี่ยง แล้วก็การปรับกลยุทธ์ไปเน้น High Yield มากขึ้นอย่างระมัดระวัง
อือหือ
การที่กำไรลดลงทั้งๆที่สินเชื่ออย่างโตนิดหน่อย ก็มาจากผลกระทบดอกเบี้ยขาลง มาตรการช่วยเหลือลูกหนี้ แล้วก็การตั้งสำรองที่กลับสู่ระดับปกตินี่เอง
ใช่ค่ะ
ขณะเดียวกันก็ยังรักษาฐานะเงินกองทุนที่แข็งแกร่งไว้ได้
ใช่ค่ะ สิ่งที่สะท้อนออกมาเลยคือความพยายามในการหาจุดสมดุลนะคะ ระหว่างการเติบโตกับการบริหารความเสี่ยง ในภาวะที่หนี้ครัวเรือนสูงแบบนี้ TISCO ก็เลยเลือกที่จะเน้นประสิทธิภาพมากขึ้น อย่างการไม่เปิดสาขาเพิ่ม บริหารจำนวนคนให้พอดีพอดีกับแผน แล้วก็ใช้กลยุทธ์ที่ต่างกันในแต่ละสินเชื่อ
อืม เช่นใช้ความเชี่ยวชาญใน corporate loan
ใช่ค่ะ แล้วก็ขยาย retail กลุ่ม High Yield อย่างระวัง แล้วก็ต่อยอดธุรกิจ Wealth จากฐานลูกค้าเดิมที่มีอยู่
ครับผมก็น่าสนใจครับ ข้อคิดสุดท้ายที่เราอยากจะทิ้งไว้ให้ลองไปคิดต่อกันนะครับ คือ TISCO เนี่ยเขาแสดงความมั่นใจนะ ในการบริหารคุณภาพสินทรัพย์ ถึงแม้จะยอมรับว่า เอ็น พี แอล มีแนวโน้มจะเพิ่มขึ้น จากการขยับไปสินเชื่อที่เสี่ยงสูงขึ้น
อืม
แต่ภายใต้สถานการณ์หนี้ครัวเรือนที่ยังสูงอยู่ และก็ความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจข้างหน้าเนี่ย ความมั่นใจนี้มันจะเพียงพอและยั่งยืนแค่ไหน
นั่นสิคะ
แล้วในไตรมาสต่อ ๆ ไปเราควรจะจับตาสัญญาณอะไรเป็นพิเศษดีครับ เช่น เอ็น พี แอล ของกลุ่ม High Yield เอง หรืออัตราการตั้งสำรองเพื่อประเมินว่าการบริหารความเสี่ยงของเขานี่ยังคงเอ่อเอาอยู่จริงหรือไม่
ค่ะ เป็นคำถามสำคัญที่ต้องติดตามกันต่อไปเลยค่ะ
ครับผม วันนี้ขอบคุณมากครับ
ยินดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมาก ๆ นะคะ ที่อยู่รับฟังกันจนจบ และฉันหวังเป็นอย่างยิ่งว่า สิ่งที่เราแบ่งปันไปในวันนี้ จะเป็นประโยชน์กับคุณไม่มากก็น้อยนะคะ หากคุณไม่อยากพลาดทุกเนื้อหาสาระดีๆ ความรู้ใหม่ ๆ หรือแรงบันดาลใจที่จะช่วยให้คุณพัฒนาตัวเองในด้านต่างๆ อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้นะคะ และถ้าเนื้อหาในวันนี้เป็นประโยชน์กับคุณ อยากชวนให้แชร์ออกไปให้เพื่อนๆ หรือคนที่คุณรักได้ร่วมเรียนรู้และเติบโตไปด้วยกันค่ะ ขอบคุณสำหรับการสนับสนุนและที่อยู่กับเราเสมอมานะคะ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าค่ะ